ทักษะการต่อรองคืออะไร หมายถึง กระบวนการติดต่อสื่อสารเพื่อร่วมกันตัดสินใจและแก้ปัญหา โดยรักษาไว้ซึ่งสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ความสำคัญของทักษะการต่อรอง เป็นการป้องกันสิทธิของตนเอง สร้างความสัมพันธ์ ความเข้าใจระหว่างบุคคลหรือกลุ่มคนในการทำกิจกรรมต่างๆ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ทั้งสองฝ่าย เป็นกระบวนการคิด วิเคราะห์ คาดการณ์ประเมินสถานการณ์ โดยใช้กระบวนการในเชิงบูรณาการทักษะชีวิต ยกตัวอย่างการใช้ทักษะในสถานการณ์ที่ผู้หญิงถูกผู้ชายลวนลาม ให้ตั้งสติให้ดี ไม่แสดงความตกใจ ความเครียด และความหวาดกลัวจนมากเกินไป ไม่แสดงการตอบรับหรือปฏิเสธโดยทันที ด้วยการแสดงกิริยาวาจาท่าทางที่ทำให้อีกฝ่ายเกิดความรู้สึกในทางที่ไม่ดี อันจะทำให้เขาเกิดความโกรธ และก่อให้เกิดความเสียหายต่อเราได้ พยายามใช้ทักษะการสื่อสารด้วยคำพูดที่จะทำให้ตัวเองรอดจากสถานการณ์นั้นให้ได้ก่อน คำถามชวนคิด เราจะมีวิธีการเอาตัวรอดอย่างไร หากเราถูกลวนลามบนรถแท็กซี่